Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWATRBX เพื่อรับเครดิตฟรีกันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า a bizarre day นั่นเองนะก็วันนี้เราจะมาสุ่ม stand PVP กันนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้เรามาสุ่มแค่ 3 ครั้งนะครับผมนะ3ครั้งก็พอแล้วเนาะแล้วก็วันนี้เรามากับกล้อง TS แล้วก็ Not Lucky หรือ Base นั่นเองแล้วก็ Ande นะครับผมนะโอเคไหมโอเคกติกาง่ายๆครับก็ให้เราสุ่ม stand นะครับถ้าเราสุ่ม stand เนี่ยห้ามกด stand โชว์ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับจนกว่าจะถึงโหมดต่อสู้นั่นเองนะโอเคไหมมา แต่ผมจะเป็นคนสุ่มก่อนแล้วกันนะ โอเค งั้นผมสุ่มเลย ฮึบ นี่ โอเค ได้ตัวแล้ว โอเค ต่อไปเบส อ่ะ โอเค แล้วก็กล้อง แล้วก็แอนเด โอเค มา เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูก่อนเลย อ่ะ <laughs> โอเค แล้วก็เบส โอ้ shit <laughs> แล้วก็กล้อง โอ้แล้วก็แอนเด โอเค มาแอนเดมา มึงต้องมาไฟกับกูแล้วแหละ มาเลย มา เราจะ stand ที่เท่าเทียมกันนะครับ มานะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะ โอเค อุ้ย3 2 1 เริ่มครับ มาเลย มาดิ มาดิ ไม่ไงแรกไปดิ โอ้ย ไม่ไง เฮ้ย โอ้ยโอ้ยแรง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 เอาตีไม่เข้าเดี๋ยวตีไม่เข้าเดี๋ยวเอาตีไม่เข้าเดี๋ยว <laughs> ไม่ไงเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไง เฮ้ยดอทไปดีแล้วไปเดี๋ยวไม่เข้าไปไม่เข้าไกล <laughs> ทำไมอ่ะ เฮ้ยโอ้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 เฮ้ยเฮ้ย เบื่อ โอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นไฮโลเฟนกรีนปะทะกับเดียโก้นั่นเองไปประจำที่เลยครับผมโอเคเริ่มเลยไหม3 2 1เริ่มครับ เอาละยังไงเอเราสเปซก่อนเลยนะครับถ้าฝั่งนั้นนะหยุดเวลาได้ก่อนคือจบเลยนะเกมพลิกทันที ชาร์จแล้วเว้ย นะครับดูสิครับเขาปามีดได้เขาไม่ปาหมายความว่ายังไง <laughs> นี่ไง30โอ้โหโคตรแรง เอาแล้ว เอาเรียบร้อยบุ๊บเรียบร้อยอ้าว <laughs> ไปเลยเวลาบัก ตัวทีนะใช่เหรอโอ้ยแรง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 เรียกยังไง ยังไง ปามีดใส่อุ้ย เอาแล้วโอ้ยเจ็บ สุดๆ เรียบร้อยครับผมคนชนะก็จะเป็นเบสนั่นเองนะโอเคไป reset ตัวละครมาเลยครับโอเคครับรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับผมนะก็จะเป็นแอนเดรปะทะกับเบสนั่นเองนะครับก็ถ้าผมเล่นการไงขออภัยด้วยละกันนะก็อย่าลืมกดไลค์ถึง100ไลค์กันด้วยนะครับผมนะถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับผมมารีบมา โอเค3 2 1เริ่มครับ เรียบร้อย1เม็ด30 damage ครับผม ยังไง โอ้ย warp ได้นี่ไงพุ่งไปหา stand เหรอ ยังไง ยังไงหลบได้ครับ โอ้ยฟันหลบ แรงแรง ยิงอีกเม็ดหนึ่งหลบได้อีกแล้ว ปามีดใส่ดักหน้าไม่โดนครับ ยังไง ครับเวลามีไม่หยุดนะครับยังไงหยุดไม่ได้เลย เอาแล้วยังไง หยุดไม่ได้จริงด้วยครับบั๊กเหรอวะเอาแล้วครับเสียเปรียบไหมถามว่าเสียเปรียบไหมไม่อะ stand แม่งมันเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อย เรียบร้อย ยังไง ยังไงปามีใส่โป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้ยเฉียวหัวโป๊ะไม่โดนสักเม็ดโอ้โหเราเป็นดิจิตอล ยังไง ยังไง <laughs> ยังไง เออ เรียบร้อยนะครับผมนะผู้ชนะก็จะเป็น not lucky หรือนักไอ not lucky ลี่ <laughs> ไอ้ not lucky เอ๊หรือเบสนั่นเองนะครับผมก็ได้ไป1คะแนนนะครับผมนะ โอเคไหมป่ะเราไปรอบต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคนะครับผมมาต่อไปเราสุ่ม stand กันเลยนะครับมาเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรรอบนี้นะครับผมนะสุ่มไป นะครับเดี๋ยวรอก่อน เอาเลยกล้อง แอนเด้ เราลุ้นกัน กด โอ้เชิด เอาแล้วนะครับผมทุกคนลองโชว์ stand สิ แล้ว โอ้ <laughs> เรียบร้อยเอามงเอาใหม่อะไรไม่มีเว้ยนะครับมาเลยโธ่แม่โอเคมาแอนเดกับพี่แล้วแหละคนนั้นตัดสิทธิ์ไป2คนเขาใช้เต่าเต่าไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์อยู่งั้นแหละทำได้แค่มองนะครับผม นะรอบนี้ก็เป็นคะแนนของพวกเราเว้ย3 2 1เริ่ม ไม่ไงแย่แล้ว กดเลเคียมดีไหมเนี่ย <laughs> หมั่นไส้จริงๆเลย เลเคียมเดี๋ยวมันโกงไป กูว่ามันโกงกว่ากูเนี่ย อุ้ย ก็มาดิครับโอ้ยหลบได้ ไม่ไงไม่โดนอีก เอ้ยมาดิมาดิไปไหนอ่ะ มาดิ กูถอดก่อนนะเฮ้ยเฮียโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาใกล้กู ไม่ไงเจ็บไปแล้ว เออ เบื่อ โอเค ก็แอนเดย์ก็ได้ไปอีก1คะแนนละกันนะครับเพราะว่าอีก2คนนั้นเขาได้เต่าไปก็ตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะโอเคมา reload ขาดเลยครับ งำโม โอเคนี่คือรอบสุดท้ายนะครับผมหรือ final นั่นเองนะก็มันง่ายอย่างวะ เดี๋ยวผมขอเสียบกันนะ แล้วก็เบสเสียบเลย เด กล้อง ลุ้นกันเราได้ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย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 มาเดี๋ยวเขาโชว์ก่อนนะ3 2 1 yes โอเคมาคู่แรกผมขอเป็น ฮัลโหลแฟนกิงกับผมก่อนเลยแล้วกันนะ <laughs> มึงได้ตัวเดิมอีกแล้วเหรอ โอเคนะผมมาคะแนนตอนนี้ก็ แอนเดย์ได้1คะแนนแล้วก็เบสได้1คะแนนนะครับนะส่วนผมกับกล้องยังไม่ได้นั่นเองนะ3 2 1เริ่มครับ อยากวัดระยะไกลอยู่ ไม่ไง ไม่ไง เฮ้ยยิงพื้นทำไม ฮะ ไปเปล่าหมัดเปล่าหมัดเปล่า อ้าว เฮ้ยอะไรอะไรไม่ออกไปหรอก เอาเดี๋ยว เชี่ยนี่ ยืนนิ่งตายนะ เฮ้ยไม่นะ เฮ้ย ไม่ไงไม่โดนบ้าน่ะเฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกอ่ะไม่โดน <laughs> มึงจะส่งคาระยะไกลกูไม่ได้นะต้องตีกูแล้วแหละมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ไม่โดนหรอกกูพูดเหมือนกันแหละไม่ไง มันเบามันช้าจังวะ มันจะหนีไม่ได้นะ ไม่ไง <laughs> อุ้ยโดนไฟลนตายมึงตายแน่ตายแน่อ้าว มาคู่ต่อไปแอนเดย์กับกล้องนั่นเองนะครับ มาพร้อมนะ3 2 1เริ่มครับ เอาแล้วเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย จบได้จบเลยไหมจบได้จบเลยนะ WO เอ๋ยยอมแพ้ซะเถอะเฮ้ยบ้าน่ะหลบได้ หลบได้เหรอ เอออุ้ยอุ้ยเออเอาดิเอาดิยังไง เออ ยิงไหม ไม่ยิงครับยังไง อะไรทำอะไรเฮ้ยแน่ นั่นแน่ ไม่ไงทำอะไร ไม่โดนกด E เลยอย่างเงี้ยโดนแล้ว1เม็ดครับ เรียบร้อยว่าวครับผม แล้วยังไง ปุ๊บหลบได้กดอีกแล้วปุ๊บโดนต่อย ยังไง เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้โหเรียบเดียวเหลือไว้ทำไมทีเดียวนั้น ไม่เอา ไม่ไง ไม่ไงเรียบร้อยนะครับผมมาคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Not Lucky หรือเบสกับแอนเดนั่นเองไปแอนเด reset เลยโอเคนะครับผมคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเคซี่เดมอนกับแอนเดนั่นเองจะศึกชิง point นะครับผมนะก็ตอนนี้เบสกับแอนเดก็ point คนละ1 point นะครับผมนะกล้องไม่มีใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดกล้องไม่มี point เนาะโอเค3 2 1เริ่ม ออกแล้ว จริงๆระยะไกลไม่ได้นะเอาชาร์จแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยคาร์เฟนกินชาร์จว่ะชาร์จทำไมวะ เฮ้ยสร้างโล่เลยสร้างโล่เลย สร้างโล่เลยเอาดิเอาดิเอาดิ <laughs> เฮ้ยมาแล้วมันยิงข้างมันยิงข้างโอ้ยโล่แตก อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เอาโดดหนี เล่นลิ้น ไม่ไงโดดหนี เฮ้ยอ้าว <laughs> เฮ้ยเสีย damage อยู่คนเดียวนะเว้ยโดน damage อยู่คนเดียวนะเว้ยยังไง ยังไงถ้าเราไม่เข้าไปใกล้เราก็แพ้นะ เอาดินี่ไงอุ้ยโดนมาอุ้ยดังแป๊ะอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ นี่กระโดดเข้ามาหาแล้วว่ะโอ้กระโดดเข้ามาทำไมเอาโดดหนีเฉยเลยเคซี่ กดกันดิครับปุ่มกันไม่ทำไมอะครับ ปิ้วอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง ยังไงฮะโอ้โห มาแล้วจังหวะนี้ <laughs> เล่นเหลี่ยม นี่กระโดดมาแล้ว เต็มหัวเอา <laughs> เฮ้ยเอ้ยไม่เข้าไม่เข้า <laughs> เอายิงทิ้งแม่งเลย เอา ยังไง หลบได้เว้ย เอเวอร์สเปซหลบได้นะครับผมขึ้นไปแล้วกระโดดอย่างนี้ลงมายังไงตีตีเหอะกูขอร้อง แลกหมัดไป ตีมาอีก skill หนึ่งปิ้วเบะไม่โดนเว้ย โอ้ยเฉียวหัวโอ้ย ยังไง นี่ไงปิ้วนัดเล็กๆไอ้ยังไงหลบแล้วหลบอีกแล้ว ไอ้เก๊กโชว์ด้วยอ้าวตายนะ <laughs> เก๊กโชว์ตายนะ อุ้ยสร้างโล่ <laughs> กำแพง นี่ไงไม่ไงไม่โดนถ้าเดย์ไม่เข้าใกล้เดย์ก็แพ้นะครับผมยังไงโดนยิงงี้ไปต่อไปเรื่อยไม่ดีแน่ มาสิมาสิ นี่ไงนี่ไง หลบไปหลบมาตีกันจะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> สว่างจ้าซะเหลือเกิน เอาแล้วคู่นี้ เอาแล้ว special power อีกแล้วอย่าไม่โดนเบ้าครับ ไม่โดนเฉียวหัวเฮ้ยหลบได้ ยังไงอุ้ยอุ้ยดุ้ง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  ไอ้สร้างโล่สร้างโล่ โล่มีประโยชน์ก็วันนี้แหละ เอาเลย นี่เลย ปิ้วเอาเรียบร้อยนะครับผม ก็ผู้ชนะก็จะเป็นแอนเดย์นั่นเองนะครับผมนะ โอเคสำหรับคอนเทนต์นี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับผม See you again next time ครับผมก็ point ที่ได้มากที่สุดก็จะเป็นแอนเดย์นะครับผมที่ได้2 point นั่นเองนะ ส่วนเบสได้1 point นะครับผมนะ ก็ผมกับกล้องก็ได้0 point นั่นเองนะ ก็เจอกันครับผม บ๊ายบายจ้า หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ โอ้ย